สวัสดีครับผู้ชมช่องบ้านสวนปลายน้ำ Date Palm and Avocado นะครับวันนี้มาชม อะโวคาโดนะครับของ สวนเรานะครับ สวนเราตั้งอยู่อำเภอปราสาทนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่อีสานใต้นะครับ ก็ออกผลผลิตมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี 65 นะครับ ปลูกในนานะครับเป็นพื้นที่นาเก่านะครับ ดินก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับเป็นดินที่นาเก่า นะครับ แต่ก็ เห็นว่าสายพันธุ์ นะครับบางสายพันธุ์ก็จะเริ่ม แสดงออกมาให้เราได้เห็นนะว่าเขาสามารถจะ ปลูกได้ใน ภาคอีสานนะครับ ที่ความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 170 เมตรนะครับ เขาก็สามารถที่จะออกดอก นะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตได้นะช่วงนี้ก็ ที่สวนก็จะเริ่มฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ แคลเซียมโบรอน ช่วงนี้ก็จะเริ่มมีแมลงเข้ามา ผสมเกสรบ้างแล้วนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นพันธุ์ บัคคเนียนะครับ เคยติดผลครั้งหนึ่งนะครับดกมากนะครับ แต่ก็ ปีนี้เป็นปีที่แปลกนะครับก็คือ พืชหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลำไย นะครับ เงาะนะครับ ก็คือจะมีใบอ่อนออกมาด้วยนะครับ คือรัดใบอ่อน แล้วก็ออกดอกมาด้วยแบบนี้นะครับ แต่ก็สำหรับอะโวคาโดก็ถือว่าโอเคนะฮะ เข้ามาก็ดีใจนะครับ อันนี้เป็นปีเตอร์สันฮะ ปีเตอร์สันต้นนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดที่ปลูกมาในสวนนี้นะครับ ก็ ทรงพุ่มก็ พอจะเทียบกับ ต้นอื่นเขาได้อยู่นะครับนอกนั้นก็จะเป็นต้นเล็กๆนะครับปีเตอร์สัน ปีนี้มาแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยมาเลยนะครับสักครั้งนะครับ ปีนี้มาเรียบร้อยนะปีเตอร์สัน เป็นสายพันธุ์ที่สามารถที่จะปลูกลงในกระถางได้นะครับ รสชาติดีนะครับพันธุ์เบานะครับ ถ้าถามว่ารสชาติระหว่างบัคคาเนียกับปีเตอร์สัน นะครับ ใครอร่อยกว่านะครับ ก็ แอดมินเองนะครับ ยกให้ปีเตอร์สันนะครับอร่อยกว่าบัคคาเนียนะครับ แต่ น้ำหนักลูกนะครับ ขนาดของลูกนั้น บัคคาเนียใหญ่กว่านะครับ และทรงพุ่มของบัคคาเนียนั้น ใหญ่กว่าโตเร็วกว่านะครับ เหมาะสม นะครับ เหมาะสมที่สุดนะครับ ที่จะปลูกใน ภาคอีสานนะครับ แล้วก็การดูแลจะง่ายกว่าปีเตอร์สันนะ ครับมาดูอีกต้นหนึ่งฝั่งนี้นะครับ เป็น เขาเรียกว่า ปีเตอร์สยามนะ เป็นสายพันธุ์ลูกผสม ที่ปลูกจากเมล็ดนะครับ เป็นปีเตอร์สัน ผสมกับอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ นะ ที่ทางปากช่องเขา ผสมขึ้นมานะครับ และทำการปลูกเมล็ด ตัวนี้ก็เคยติดลูกให้ชิมแล้วนะครับ ก็ รสชาติ นะครับ แอดมินคิดว่า ก็ยังสู้ปีเตอร์สันไม่ได้นะครับ ลักษณะลูกเขาจะออก เกลี้ยงๆนะครับ ผิวเนียนๆผิวเกลี้ยง นะครับ ผิวภายนอกนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าปีนี้ อายุเขามากขึ้นนะครับ รสชาติเขาจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับปีเตอร์สยาม แต่ศัตรูจะน้อยกว่าปีเตอร์สันนะครับ ไม่ค่อยมี แมลงกินยอดเหมือนปีเตอร์สันนะครับ ก็มาแล้วนะครับ มาดูบูธเจ็ดนะฮะบูธเจ็ด บูธเจ็ดก็ ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยยังไม่เคยได้กินลูกเลยครับ ทรงพุ่มใหญ่โตเร็วนะครับ อันนี้ดอกมาแล้วครับ เอาให้ดอกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยว่ากันนะครับว่า เดี๋ยวเราค่อยๆพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็ จะทำให้ช่อดอกของเขาแข็งแรงไม่หลุดร่วง นะครับ แล้วก็ดูแลในเรื่องของแมลง พวกด้วงจำพวกด้วงต่างๆ ที่มากินใบ ในเวลากลางคืนนะครับ มากินดอกนะฮะมากินดอก นี่ครับบูเจ็ด ดอกมาแต่ก็ นะกระปริบกระปรอยนะครับ มาไม่เยอะนะฮะ เนี่ยแล้วก็รัดใบอ่อนอีกแล้วนะครับ นี่ยังไม่ทราบสาเหตุของการรัดใบอ่อนนะครับ ขณะอากาศปีนี้นะครับ หนาวนานหนาวต่อเนื่อง นะครับ อะโวคาโดก็ยังรัดใบอ่อนนะครับ นะเป็นพืชหลายอย่างนะฮะ สังเกตดูนะครับ ก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ธรรมชาติของเขาว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าต้น ของบูเจ็ตนั้น ต้นใหญ่สมบูรณ์มากนะครับเนี่ยไล่กัน 3-4 ต้นตรงนี้ แต่อีกต้นที่เล็กกว่าเขานั้นก็คือ เคยโดนน้ำท่วมนะฮะแล้วทำให้รากเน่านะครับ รากเน่าไปครั้งหนึ่งแต่เขาฟื้นกลับมาได้นะครับ ก็เลย ตัดกิ่งออกไปหมดเลยนะครับ เพื่อรักษาเขานะครับ แล้วก็รอดกลับมาได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นบัคคเนียอีกต้นหนึ่ง บัคคเนียต้นนี้ ก็มีดอกด้วยแล้วก็มีใบด้วย นะ ก่อนจะออกดอกนี่ต้นแบบโทรมมากนะครับโทรม เหมือนจะตายนะครับ ตอนนี้ก็มีใบออกมานะ น่าจะกลัวตาย ก็เลยรีบแตกใบอ่อน เราก็ให้น้ำ เขาเต็มที่เลย เนี่ยจะเห็นว่าดอก ไม่ค่อยติดนะเดี๋ยวต้อง เติมแคลเซียมบอรอนให้นะครับ ดอกเริ่มจะร่วงบ้างแล้วนะครับ บานแล้วก็ ร่วงไป เนี่ยก็มีมดมีอะไรมาผสมเกสรให้นะ นี่ครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อะโวคาโดภาคอีสานของเรานะครับ วันหลังมาอัปเดตนะครับ หลังจากติดลูกแล้วนะครับ จะมา อัปเดตให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ